สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีเดนเนาะ วันนี้เราจะ เราจะตามไปเลาะกันจ้า เลาะเลาะชมต้นไม้ใบหญ้าไปเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะไปซื้อ ไอ้ เลาะหาสวนสตรอเบอรี่นะจ๊ะเนาะ อ๋อ มาถึงแล้วข้างทางก็จะเป็นต้นลับนะจ๊ะ ต้นลับ ต้นลับ เอาไปทำน้ำมันจ้ะ ปรุงอาหารนะคะ เราตามหาสวนสตรอเบอรี่กันเนาะ ไปตามไปชมกันจ้า ชมทุ่ง รับสวยๆ อันนี้ก็จะเป็นปลูกมันฝรั่งนะจ๊ะเนี่ยเต็มเลย ปลูกมันฝรั่งเต็มเลยจ้าเนี่ยจ้ะ เขาไม้ฝรั่งนะจ๊ะเนาะ อ่า ตามไปจ้าตามไป อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ ตามหาจะไป จะไปหาซื้อไอ้สตรอเบอรี่จากสวนจ้า ตอนนี้ก็ ชมทิวทัศน์วิวสวยๆไปก่อนนะคะ สายน้ำเย็นๆเนาะ วิวสวยมากเลยตรงเนี้ย มีต้นไม้ ไอ้ข้างข้างทางด้วยนะคะ แวบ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 นี่จะเป็นต้นไม้จ้า สายน้ำยาวๆเย็นๆด้วยจ้ะ มาพี่น้องมาอัน รับลมรับความเย็นน้ำกันจ้า ถ้ามองได้ฮ้อนนะจ๊ะเนาะ วันนี้อากาศ ร้อนมาก สามสิบ องศากว่าๆเนาะ มาเบิ่งเอาความเขียวความสวยมาฝากจ้า ป้าเบิ่งงามบ่พี่น้อง สวยสวยวิวงามงามเนาะ อยู่สูงๆนี่แหละจ้าอยู่สวีเดนเขาเจ้าก็อยู่กันแบบนี้จ้ะ นี่แหละ ก็เป็นทุ่งหญ้าปลูกพืชปลูกผักปลูกข้าวโพดปลูกหญ้าให้งัว ปลูกมันฝรั่งจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงวัวนะจ๊ะโอ้ยเลี้ยงม้านะจ๊ะ เนี่ยเนี้ย เอ่อม้าสวีเดนหลายหลาย และแล้วเราก็จะมาถึง ตรงที่เราจะไป ซื้อ สตรอเบอรี่เนาะจ้ะตามหาสวนสตรอเบอรี่กันเนาะจ้ะเนาะ ไปกันจ้าถึงหรือยังเนาะ หาเลาะซื้อสตรอเบอรี่อ้าวมาถึงแล้ว นี่ไง นี่จ้านี่จ้า ก่อนจะถึงไอ้ไอ้มีส้มมาสตรอเบอรี่มันก็จะแพงๆเนี่ยจ้ากระทงหนึ่งก็ประมาณสี่สิบจ้ะสี่สิบโคนเนาะ เนี่ย อันนี้ อยู่ในกระบะนั่น ไอ้ นี่เป็นกล่องเป็นกล่องด้วยจ้ะบ่แม่นเบิดกระบะด้วยจ้ะนี่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้จ้ะ สี่สิบโคนนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนะคะเนี่ย เดินนั่นก็จะเป็น บริการเก็บเองจ้าเก็บสตรอเบอรี่เองจ้า